มาเด้อค่ะภาษีมานซอยทำความสะอาดอยู่โกลีกับมาเด้อค่ะอยู่ผู้เดียว มีก้อยเนื้อ กับอันเลยยำหอยนางรมแซ่บแซ่บ แล้วก็มีผัก เก็บจากสวนจ้าขึ้นเองแล้วกระเทียมป่า กับก้อยเนื้อก็อย่างก็ได้ออนไลน์งามค่ะมาค่ะ
คุณธรรม
มาเด้อค่ะมากินข้าวยามบ่ายยามเที่ยงนะคะนี่ข้าวเหนียวดำ
ทั้งนี้ก็เพราะจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและห่วงใย
ยำหอยนางรม
ไม่อยากให้คนรุ่มหลงพลาดพลั้งแล้วก็ประพฤติผิด
ลาบเนื้อสดค่ะแล้วก็กระเทียมป่าที่เรามาเก็บค่ะแล้วเราไปเก็บได้จากป่าค่ะอันนี้ก็
ขาดแบบอย่างที่ดีในการดำเนิน
ผักชีบ้านเรามันขึ้นเองที่สวน
วันนี้มาถึงเรื่องที่สิบเจ็ดครับ
เก็บมากินจ้า มาเด้อมาเด้อผักชีมาซอยเฮ็ดงานก็ได้มาเด้อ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 
ป่าก็ป่าดังป่า เรื่องเป็นยังไงครับ
มาจ้ามาจ้า
ที่มณฑลปูเจี้ยนมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเป็นคนดีมีศีลธรรม
โอ้ยกินผู้เดียวค่ะพี่น้องกินผู้เดียว
เขาไม่กินเนื้อสัตว์ใดๆเลย
นี่นคือสกินเมดมาเนี่ย
แต่ว่า วันหนึ่งนายทหารชั้นผู้น้อยได้จัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านแล้วก็เชิญท่านมาเป็นประธาน
แซ่บ
ท่านแม่ทัพก็นำลูกชาย
ล้างถ้วยล้างจานแม่ กระเทียมป่า ก็กระเทียมป่าโดนเก็บมามากินกับลาบ